พี่เคยโดนเล่นของมาก่อนสายดำด้วยแต่น้องเชื่อใช่ไหมไพ่บอกค่อนข้างชัดเลยตามพื้นดวงของน้องนะไพ่ที่น้องหยิบมานะพี่แนะนำเป็น
ลังเลมากเลยพี่ว่าจะเอาตัวไหนดี
ลองได้เลือกได้ทั้งวันเลยลูกค้าดูใบไหนเป็นพิเศษไหมทั้งสองใบนี้
ส่วนตัวชอบตัวนี้ครับ
จริงๆก็ลังเลอยู่ใช่ไหมลูกค้าว่าแบบใบไหนดี
ตัวนี้มันสะพายได้กี่แบบ
เป็นสายยาวครับแต่สายเขาปรับได้นะนี่ครับจะเป็นสายผ้าเลยส่วนอันนี้ก็คือเขาก็จะเป็นแบบสายยาวไปเลยครับ
ลังเลมากเลยพี่ว่าจะเอาตัวไหนดีแต่ผมกลัวว่าผมจะทำให้พี่เสียเวลา
ไม่เป็นไรเลยน้องสามารถลองได้เลือกได้ทั้งวันเลยน้องเชื่อเรื่องดวงไหม
ผมเชื่อนะครับ
งั้นลูกค้ารอแป๊บนึงนะครับพี่ขออนุญาตถอดถุงมือมันอาจจะดูจริงจังไปนิดนึงนะแต่เชื่อพี่
พี่เชื่อสายมูด้วยเหรอครับ
พี่เคยโดนเล่นของมาก่อนสายดำด้วยพี่ก็เลยเข้าวงการนี้แต่น้องเชื่อใช่ไหม
เชื่อครับเชื่อ
โอเคได้ครับลองเลือกมาสองใบ วางหน้าพี่เลยครับ พี่ขออนุญาตเปิดนะ
ได้ครับ
ครับ ไพ่บอกค่อนข้างชัดเลยใบนี้ก่อนละกันเนาะถ้าเป็นใบนี้จะเป็นไพ่5เหรียญสื่อถึงความขาดแคลนเรื่องรายได้ก็จะมีติดขัดไพ่ใบนี้นะก็อาจจะไม่ match ในพื้นดวงน้องเท่าไหร่นะอีกใบหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างชัดเลยครับไพ่ The Sun ก็คือเกือบเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยครับผมก็คือไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่การเงินหรือแบบช่องทางรายได้ใหม่ๆนี่จะมีคนมาสนับสนุนตลอดเลยนะครับผมถ้าเลือกนะตามพื้นดวงของน้องนะไพ่ที่น้องหยิบมานะที่แนะนำเป็น Dior ใบนี้ดีกว่าแล้วก็ด้วยตาม overall ของน้องนะพี่ว่าเป็นสายสะพายยาวดีกว่าส่วนสูงเรื่องของน้องนะพี่ว่าใบนี้ crossbody ได้หรือว่าสะพายข้างได้ครับ
ถ้าพี่พูดขนาดนี้ผมเลือกใบนี้ก็ได้ครับ
ได้เลยครับผมงั้นเดี๋ยวพี่จัดการเรื่องกระเป๋าให้นะ
ได้ครับพี่ผมขอ contact ได้ไหม
ได้เลยน้องเดี๋ยวพี่ให้ contact เลย
โอเคครับ
ครับ